สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับ FUSO ปลาดุกนะครับ หน้าปลาดุกนะครับ สวยๆงามๆสีดำเข้มๆของแต่งล้นๆนะครับ ให้ไปทั้งหัวเลยนะครับ เรามาเปิดหัวให้ชมกันนะครับ นี่นะครับงามๆนะครับ กิ๊บๆนะครับคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับมาจำเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาถ่ายให้ชมรอบๆคันกันนะครับ ลูกค้าซื้อไปยกเซตนะครับหัวเครื่องเกียร์นะครับ อยากขายครับอยากขายช่วงนี้ราคาโปรโมชั่นเลยครับ เรียนเชิญได้ที่หน้าร้านเท่านั้นนะครับสำหรับราคาโปรโมชั่น เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ ให้ไปทั้งเซตแบบนี้เลยนะครับหัวเครื่องเกียร์นะครับกรองอากาศนะครับ 6M60 ตรงรุ่นนะครับ ลูกค้าบอกอยากได้แรงๆเครื่องนี้สามารถจูนได้จัดไปครับ นี่นะครับ 6M60 240 นะครับ ตัวนี้สามารถจูนได้นะครับสำหรับตัว 240 จูนได้รู้สึกน่าจะเป็นประมาณ300แรงม้านะครับ รอบๆคันเลยนะครับ เราขายสินค้าคัดเกรดนะครับ ราคาตามคุณภาพนะครับการันตีแน่นอนนะครับเน้นย้ำนะครับราคาตามคุณภาพนะครับ โครเมียมเงาตาแตกแน่นอนครับผม ของแต่งญี่ปุ่นแท้นะครับ พรมเราก็ไม่เอาออกนะครับให้ไปอย่างนี้เลยครับ เอาไปขับสวยๆกันเลยครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวสักพักเรามาสตาร์ทให้ชมกันนะครับผม นี่นะครับ เดินนิ่งๆเลยนะครับ ดูน้ำมันนะครับ นิ่งๆครับนิ่งๆ เร่งได้ไหม เร่งให้ดูกันนะครับ ครับ ครบเซตนะครับมีหม้อน้ำอินเตอร์ด้วยนะครับ มีทั้งเกียร์ พร้อมนะครับ ชุดเดียวอยู่เลยนะครับ ลูกค้ามาเลือกชมกันสดนะครับน่าจะไม่พลาดครับมีเจ้าของแล้วนะครับ น่าจะไม่พลาดนะครับ ตามสบายเลยครับเฮียตามสบายเลยครับไม่ต้องสนใจครับ เดี๋ยวดูแลให้ครับตรงนี้ เดี๋ยวดูแลให้ครับ สวยๆเลยนะครับปลาดุกตัวนี้สีดำเข้มๆลูกค้าอยากได้เอาไปทำแรงนะครับ สุดยอด เครื่องตัวนี้จูนได้นะครับ เป็น300ม้านะครับ สภาพภายในกิ้งๆเลยนะครับ เดินนิ่งๆนะครับ ลูกค้าลองเองเลยนะครับ แรงสะใจแน่นอนครับ ลองดูนะครับ ลองจนกว่าจะพอใจได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ลูกค้าซื้อทั้งเซ็ตนะครับสวยจริงๆนะครับใครเข้าสนใจเข้ามาเลือกได้นะครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ มีหัวมากมายให้ท่านเลือกซื้อนะครับ นี่นะครับบรรยากาศร้าน มีทุกอย่างนะครับอะไรมีทุกชิ้นนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม